พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สงสัยกันไหมคะว่าทำไมเอาเงินมาจ่าย Fulfillment แล้วเนี่ยกำไรถึงเพิ่มขึ้นยอดขายถึงดีขึ้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกกันค่ะ ช่วยให้ธุรกิจมีระบบมากขึ้นทั้งบริการเก็บแพ็คส่ง แล้วก็บริการเสริมอื่น ๆ ที่จะทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยตอบโจทย์อย่างแน่นอนค่ะหมดห่วงเรื่องพื้นที่ที่ค่ะเพราะว่าที่เราเนี่ยเช่าแค่ไหนก็จ่ายแค่นั้นสำหรับบางคนนะคะ อาจจะมีพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมบอกเลยค่ะว่าเก็บที่ Carry เนี่ยปลอดภัยหายห่วงแล้วก็สต็อกไม่ loss แน่นอน ประหยัดเวลาเจ้าของธุรกิจ เพราะว่าเราเนี่ยจะช่วยดูงานที่เราเชี่ยวชาญให้แล้วคุณเนี่ยก็เอาเวลาไปทำอะไรที่คุณเชี่ยวชาญค่ะ อย่างเช่นการทำ marketing รับรองนะคะว่ายอดขายปังแน่นอน
สามารถช่วยลดพนักงานได้ทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยลดไปได้อีกหลายส่วนเลยค่ะ บริการ Fulfillment เนี่ยเชี่ยวชาญนะคะ ที่จะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า เราสามารถเพิ่มการ์ดขอบคุณ หรือว่าสติกเกอร์น่ารักน่ารักเนี่ยเพื่อโชว์ให้ลูกค้าเห็นว่าเราใส่ใจได้ค่ะ ที่สำคัญไม่คิดเงินด้วย
Carry นะคะ เราร่วมงานมากับหลากหลายแบรนด์มาก ๆ ค่ะ รับรองว่ามีความ professional สุด ๆ ถ้าใครนะคะที่อยากฝากสินค้า แล้วก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ยุคใหม่ แล้วก็มีระบบระเบียบเนี่ย สามารถทักมาคุยกันก่อนได้นะคะ รับรองว่าไม่มี hidden agenda แล้วก็ไม่คิดเงินยิบย่อยค่ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนแพ็คสินค้าให้กับคุณที่ Carry Fulfillment ค่ะ